สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะขออนุญาตมาอัปเดตภาพรวมของตลาดหุ้นไทย ในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะครับอ่ะจะเป็นยังไงนั้นนะครับ ไปชมกันในคลิปเลยครับสวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างครับ ในอาทิตย์ที่ผ่านมานี้กำไรกันไปเท่าไหร่กันบ้างแล้วนะครับ เข้าใจว่าหลายๆคนก็น่าจะมีกำไรกันมากพอสมควรแล้วนะครับ อย่างน้อยๆบางคนที่อาจจะติดลบหรือว่าขาดทุนอยู่ก็น่าจะกลับมามีกำไรบ้างแล้ว หรือว่าอาจจะมีการขาดทุนลดลงมาบ้างแล้วนะครับ ซึ่งอันนี้ก็แสดงความยินดีกับเพื่อนๆด้วยละกันนะครับ แล้วก็อ่าอะไรดีล่ะ <laughs> ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรนะครับ แต่ก็รู้สึกว่าในอาทิตย์นี้ในเดือนนี้ก็น่าจะเป็นเดือนที่หลายๆท่านก็น่าจะมีความสุขนะครับ กับพอร์ตลงทุนหุ้นของเราอะนะ หลังจากที่เดือนก่อนหน้านั้นก็ต้องเผชิญกับการเป็นขาลงมาโดยตลอดเลยก็ว่าได้นะครับ ซึ่งหลายๆคนก็น่าจะรู้สึกเฟลๆกับตลาดหุ้นบ้านเราอะเนาะ โอเค เดือนนี้ก็ถือว่าเป็นเดือนแห่งเดือนแห่งโชคดีของเราก็แล้วกันนะครับเมื่อวานนะครับ ภาพรวมของเซ็ตก็บวกขึ้นมาสูงสุดถึง หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบหกจุดเจ็ดสอง จุดนะครับ หรือว่าบวกขึ้นมา หกสิบจุดแปดสี่ จุด ก่อนที่จะลงมาปิดอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบเอ็ดจุดสองสี่ จุดนะครับ โดยรวมก็ถือว่าบวกขึ้นมาถึง ห้าสิบห้าจุดสามหก จุดนะครับ หรือว่าบวกขึ้นมา สี่จุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั่นเองแต่อย่างไรก็ดีนะครับ เมื่อวานนี้จำนวนหุ้นที่บวกกับจำนวนหุ้นที่ลบก็ค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันอยู่พอสมควรนะครับ ในช่วงเช้า ก่อนที่ในช่วงบ่ายนะครับจำนวนหุ้นที่บวกก็เริ่มเพิ่มขึ้น ในขณะที่จำนวนหุ้นที่ลบก็เริ่มลดลงนะครับ ซึ่งจากภาพนี้นะครับ มันก็แสดงให้เราเห็นว่าในภาวะที่ตลาดเป็นบวกนะครับ มันก็ยังมีหุ้นที่ยังเป็นลบอยู่ ถึงแม้ว่าตลาดหุ้นจะบวกขึ้นมาก็ตามนะครับ หุ้นในกลุ่มเหล่านี้ก็ไม่ได้บวกตามตลาดที่บวกขึ้นมาเลยซึ่งตามที่ผมดูนะครับ ก็พบว่าหุ้นที่บวกกับหุ้นที่ลบก็ค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันอยู่พอสมควรนะครับ ซึ่งอันนี้ผมก็ไม่ค่อยมั่นใจเหมือนกันนะ เพราะว่าตามที่ผมดูนะครับ เวลาที่ตลาดหุ้นเนี่ยเขามีการบวกขึ้นมานะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยหุ้นก็จะบวกขึ้นมาเกือบทุกตัวนะครับ แล้วก็หุ้นที่ลบเนี่ยจะค่อนข้างน้อยกว่านะครับ ซึ่งอันนี้มันค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันอยู่พอสมควร เพราะฉะนั้นอันนี้ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งคำถามของผมนะครับ ที่มีต่อตลาดหุ้นเมื่อวานนี้ทีนี้นะครับ หลังจากที่เมื่อวานนี้ตลาดหุ้นมีการปรับตัวขึ้นมานะครับ ผมก็เลยมีโอกาสได้เข้าไปดูในส่วนของรายละเอียดนะ ก็เลยสรุปออกมาเป็น ห้า ข้อนะครับ มาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะ ซึ่งก็มีดังนี้นะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ เมื่อวานนี้ดัชนีเซ็ตก็มีการเปิด gap ขึ้นไปยืนเหนือตรงเส้น เอ็ม เอ สองร้อย วัน ซึ่งก็สามารถยืนเหนือจนตลาดปิดได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นมุมมองที่ดีของภาพรวมตลาดหุ้นไทยนะครับ ซึ่งวันนี้ถ้าเกิดว่าดัชนีเซ็ตเนี่ยสามารถยืนเหนือตรงเส้น เอ็ม เอ สองร้อย วันเอาไว้ได้นะครับ หรือว่ามีการสร้างจุดสูงสุดใหม่นะครับ จะถือว่าเป็นการ confirm การเป็นขาขึ้นของภาพรวมตลาดหุ้นไทยเลย ข้อที่สองนะครับ ในส่วนของ volume ใน หก วันที่ผ่านมาของดัชนีเซ็ตนะครับ ก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมาด้วย พร้อมๆกับดัชนีเซ็ตที่มีการกลับตัวขึ้นมา ซึ่งการที่ volume เพิ่มขึ้นมาแบบนี้นะครับ มันก็จะเป็นการ confirm ว่าการปรับตัวขึ้นของดัชนีเซ็ตเนี่ยเป็นการปรับตัวขึ้นจริงๆนะครับ ไม่ได้เป็นการปรับตัวขึ้นแบบหลอกๆนะซึ่งถ้าเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่ดูกราฟเทคนิคเป็นประจำอยู่แล้ว ก็น่าจะพอเข้าใจนะครับ เวลาที่เราจะ confirm การขึ้นการลงของราคาหุ้น เราก็จะดูในส่วนของ volume ประกอบด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าการขึ้นการลงในครั้งนั้น มันไม่มี volume เลยหรือว่า volume เข้าไปน้อยนะครับ แน่นอนว่าการขึ้นการลงในครั้งนั้น มันก็จะเป็นการขึ้นการลงแบบไม่แข็งแกร่งนั่นเอง แต่ในขณะเดียวกันนะครับ ถ้าเกิดว่าการขึ้นการลงของราคาหุ้นในขณะนั้น มันมาพร้อมกับ volume นะครับ แน่นอนว่าการขึ้นหรือว่าการลงของราคาหุ้นในครั้งนั้น มันเป็นการขึ้นการลงที่แท้จริงอย่างแน่นอน ต่อมานะครับ ข้อที่สามก็คือต่างชาติเข้ามาซื้อเป็นวันที่สองแล้วนะครับของอาทิตย์นี้ ซึ่งเมื่อวานนี้นะครับก็เป็นการเข้ามาซื้อในปริมาณที่เยอะมากๆเลยนะครับ ก็คือ หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านกว่าบาทนะครับ เท่าที่ผมเคยเจอมานะ เขาจะซื้ออยู่ที่ประมาณไม่เกิน ห้าพัน ล้านบาทเองนะครับ ซึ่งเมื่อวานนี้ก็เป็นการเข้ามาแบบเยอะมากๆเลยนะครับ หุ้นส่วนใหญ่ที่เขาเข้ามาซื้อนะครับ ก็จะเป็นหุ้นขนาดใหญ่ที่ได้รับปัจจัยบวกนะครับ ก็คือหุ้น เอส ซี ซี หุ้น Advance หุ้น พี ที ที นะครับ หุ้น เอ โอ ที หุ้น ไอ วี แอล แล้วก็หุ้น เอส ที เอ นะครับ ที่ผมเข้าไปดูข้อมูลนะ จะเจออยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของกราฟ Fund Flow นะครับ เราก็จะพบว่าต่างชาติที่เคยขายมาโดยตลอด เมื่อวานนี้นะครับ ก็มีการหักหัวซื้อขึ้นมานะครับ จนเส้นสีเขียวอันนี้นะครับ ขึ้นมาชนตรงเส้นค่าเฉลี่ย ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเส้นสีเขียวไม่เคยขึ้นมาชนตรงเส้นค่าเฉลี่ยเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ ในส่วนของสถาบันเนี่ยเราก็จะพบว่าแนวโน้มของสถาบันก็เริ่มมีการขายออกมาแล้วนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ รายย่อยก็เช่นกันนะ ถึงแม้ว่ารายย่อยเนี่ยแนวโน้มจะเป็นการซื้อมาโดยตลอด แต่ว่าเมื่อวานนี้นะครับ ก็เป็นการหักหัวขายลงมาเช่นกัน ส่วนโบรกเกอร์นะครับ เขาก็จะอินดี้ของเขาไปเรื่อยนะครับ แต่ว่าในช่วงนี้เขาก็เริ่มมีการซื้อเข้ามาบ้างแล้วนะครับ อ่ะ ถ้าเป็นไปตามที่ผมพูดเอาไว้ตรงนี้นะครับ มันก็จะหมายความว่าณตอนนี้ก็เริ่มมีการเปลี่ยนฝั่งกันแล้วนะครับ ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยต่างชาติก็จะเป็นคนขายให้กับรายย่อยและก็สถาบัน แต่ว่าณตอนนี้นะครับก็จะเป็นสถาบันกับรายย่อยที่เป็นคนขายให้กับต่างชาตินะครับ อืม อาจจะเป็นเพราะว่าตอนนี้ สุทธิอยู่กับรายย่อยกับสถาบันเยอะไปหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ เพราะว่าการที่เราขายออกมาเนี่ยเราก็จะเห็นว่าราคาหุ้นมันก็มีการเพิ่มขึ้นมานะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเนาะ ข้อที่สี่นะครับ เมื่อคืนก่อนนี้ ดัชนีดาวโจนส์นะครับ ก็มีการเปิดแก็บกระโดดขึ้นไป ซึ่งก็เกิดมาจากข่าวเรื่องวัคซีนนะครับ ที่ใช้ได้ผลเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งแน่นอนครับว่าคนทั้งโลกก็คาดหวังกับเรื่องนี้พอสมควรเหมือนกันนะครับ การที่ข่าวดีแบบนี้ออกมานะ มันก็เลยส่งผลทำให้ตลาดหุ้นดาวโจนส์เนี่ยก็เปิดแก็บขึ้นไปนะครับ ซึ่งมันก็ส่งผลดีต่อตลาดหุ้นบ้านเราด้วยเช่นกัน หุ้นจำพวกในกลุ่มขนส่ง กลุ่มท่องเที่ยวหรือว่าค้าปลีกก็น่าจะได้รับอานิสงส์จากข่าวดีตรงนี้นะครับ ก็คือถ้าเกิดว่ามีการคิดวัคซีนได้แล้ว นักท่องเที่ยวก็กล้าที่จะไปเที่ยวยังต่างประเทศได้นะครับ การขนส่งก็จะสามารถขนส่งได้แล้ว เริ่มมีการเปิดประเทศอะไรประมาณนี้นะครับ คนก็จะเริ่มมีการมาจับจ่ายใช้สอยกันเพิ่มมากขึ้นอะไรประมาณนี้ เราก็เลยจะเห็นหุ้นในกลุ่มเหล่านี้นะครับ มีการปรับตัวของราคาขึ้นมาเยอะมากๆเลยนะครับ เมื่อวานนี้ข้อสุดท้ายนะครับ ข้อที่ห้านะ สำหรับส่วนตัวของผมเองนะครับ มองว่านักลงทุนหลายๆคนก็น่าจะซึมซับกับงบการเงินในปี หกสาม นี้แล้วนะครับ ถึงแม้ว่างบการเงินในไตรมาสสี่ปี หกสาม จะยังไม่ออกก็ตาม อย่างไรก็ดีนะครับ ทุกๆคนก็น่าจะมองแล้วว่างบการเงินในปี หกสาม น่าจะออกมาไม่ดีนะครับ แต่จะออกมาไม่ดีมากหรือว่าไม่ดีน้อย อันนี้ก็แล้วแต่หุ้นกันไปนะครับ ซึ่งส่วนตัวผมเองนะมองว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะมองไปที่อนาคตแล้วว่าหลังจากที่เขามีการคิดวัคซีนได้แล้วนะครับ จะมีการเปิดประเทศเศรษฐกิจจะดีขึ้นหรือเปล่า นักท่องเที่ยวจะเพิ่มขึ้นหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับ คือผมดูจากหุ้นหลายๆบริษัทนะครับ ที่งบการเงินในไตรมาสสามปีหกสามก็ออกมาไม่ดีเท่าไหร่ หรือว่าบางบริษัทเนี่ยก็มีการคาดการณ์เอาไว้ว่างบการเงินน่าจะออกมาไม่ดีนะครับ แต่ว่าราคาหุ้นก็มีการปรับตัวขึ้นไปสูงแล้วอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งผมก็เลยคิดว่าหลายๆคนก็น่าจะมองไปที่อนาคตกันแล้วนะครับ อย่างไรก็ดีนะ อย่างที่ผมเคยพูดเอาไว้นะครับ ในตลาดหุ้นไทยของเราเนี่ย มันไม่ได้มีแค่วิกฤตโควิด สิบเก้า อย่างเดียวนะครับ มันก็ยังมีในส่วนของเสถียรภาพภายในประเทศไทยของเราด้วย ซึ่งถ้าเกิดว่าเสถียรภาพภายในประเทศไทยของเรายังไม่นิ่งพอนะครับ ผมคิดว่าการขึ้นครั้งนี้มันก็มีโอกาสที่จะ กลับตัวลงได้อีกนะครับ ซึ่งตรงนี้เองเราก็ต้องมารอลุ้นมารอดูกันนะครับ ว่าความชัดเจนจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ ซึ่งผมก็ค่อนข้างที่จะซีเรียสกับเรื่องพวกนี้อยู่เหมือนกันนะครับ ด้วยความที่มันก็มีผลนะ มันมีผลต่อตลาดหุ้นค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมารอดูกันอีกทีนะครับ อย่างไรก็ดีนะตอนนี้ภาพรวมของตลาดหุ้นไทยของเราก็คือเป็นขาขึ้นไปแล้ว แต่เราก็ต้องมาดูนะครับว่าเขาจะสามารถขึ้นไปยืนเหนือตรงนั้นได้หรือเปล่า จะเป็นขาขึ้นได้นานไหมนะครับ หรือจะเป็นเพียงแค่การ rebound เท่านั้นนะครับ เราก็ต้องมารอดูรอลุ้นกันนะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการอัปเดตภาพรวมตลาดหุ้นในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่เป็นมือใหม่ แล้วก็เพื่อนๆที่เข้ามาแลกเปลี่ยนข้อมูลกันนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ โอเค ถ้าเพื่อนๆไหนที่มีคำถามหรือว่ามีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็สามารถกดแชร์เพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนๆได้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผมนะครับ ก็สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ